ตึง มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ตรงนี้นั่งสบายมากเลยก็แคมรี่ผมชมบ่อยๆนะครับแน่นอนรถเจ้านายนะครับประหยัดถึง เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียว
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้โชว์รูมมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดู Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้นะครับประหยัดกว่าออกห้างไปถึง เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็นรุ่นที่คนตามหากันเยอะมากคือเป็นเกียร์ถุงแล้วนะครับหัวฉีดเป็น ดี โฟร์ เอส แล้วนะครับซึ่งคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนะครับเช่นเคยนะครับใครที่มองหารถนะครับที่เน้นราคาแบบเป็นหลักเลยถูกแบบไม่สนใจสภาพนะครับผมนำข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าใครเน้นรถที่สภาพนะครับอยากขับสบายๆไม่ต้องมานั่งซ่อมนะครับดูคลิปนี้ต่อได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะครับกับตัว Toyota สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบหก Minor Change คันนี้นะครับก็ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนตัว Full Model Change แล้วนะครับอ่าดูนิดนึงครับไฟด้านหน้านะครับนี่เช่นเคยนะครับความหล่อแบบนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับดูสภาพโคมไฟครับ โหยังใสกริบอยู่นะครับไม่เหลืองไม่แตกลายงานะครับแล้วก็ตรงกลางก็กระจังหน้าเขาสวยมากนะครับนี่เป็นคิ้วโครเมียมเส้นใหญ่นะครับมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางเด่นชัดแล้วก็ตัดด้วยสีเทาดำเมทัลลิกตรงนี้นะครับก็รถก็ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราดีนะครับสภาพโคมไฟของฝั่งด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับโคมก็ยังใสแหนวอยู่เลยนะครับนี่ตัว Daytime Running Light นี่แบบสว่างชัดเจนนะครับวิ่งกลางวันก็มองเห็นแน่นอนนะครับตัวกระจังหน้านี่ก็ถือว่าสภาพใช้ได้นะครับนี่ครับโอ้โหไม่มีต่งไม่มีแตกอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อมาที่กันชนนะครับ ตัวกันชนนี่มีสปอตไลท์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกระจังหน้าที่ตัวช่องดักลมนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับซึ่งสวยมากๆเลยนะจริงๆตัวปัจจุบันก็หน้าตาคล้ายแบบนี้นะครับดูช่องดักลมครับสีนี้โอ้โห หล่อมากเลยนะครับสภาพกันชนคันนี้ก็มีการเก็บสีมานะครับเรียนตามตรงนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินตัวนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้แล้วสองจุดนะครับอ่าล้อแม็กเป็นลายสิบก้านนะครับตัวนี้ล้อแม็กก็เสียดายนะครับที่ติดมามันขอบสิบหกก็จะดูเล็กไปนิดนึงนะครับสำหรับผมนะโอเคก็สภาพล้อแม็กนะครับก็มีร่องรอยของการเบียดถนนมานิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนยางนะครับยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับยางก็สภาพตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราดูแลให้ดีกว่าซุ้มล้อนะครับด้านในก็แห้งๆนะครับไม่มีรอยสนงสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าสีบางเดิมนะขอให้ดูนะครับภาษีหมดห้าตุลาหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต่อให้ฟรีอีกหนึ่งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นขับฟรีอีกหนึ่งปีเลยภาษีหมดหกห้ายาวกันไปเลยนะครับกระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำนิดนึงด้านล่างนะครับอันนี้ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับกระจกนะครับเห็นไหมครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับมือเปิดนะครับนี่เป็นโครเมียมนะครับอันนี้เป็น Smart Entry แล้วนะครับแค่ถือกุญแจใกล้ๆนะครับประตูรถจะเปิดเองได้เลยนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับ ดูน็อตประตูหน้านิดนึงครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ ไม่ขยับนะครับนี่ไม่มีร่องรอยการถอดสบายใจได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมเม็ดสปอตชัดเจนสวยงามนะครับคันนี้มันไม่เคยถอดจริงๆอ่ะผมบอกเลยมันยากมากโอ้โอ เคเม็ดสปอตชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ Airbag อันนี้เป็นเพจของรถเป็นสติ๊กเกอร์นะครับก็มี VIN number นะครับลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์แปด หกสี่หกนะครับอ่าอันนี้สติ๊กเกอร์ร่องรอยไม่มีการพ่นเข้าไปหรือว่ามีร่องรอยการแกะนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกประตูข้างขวาข้างซ้ายก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็นี้กรประตูนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับต่อมาในส่วนของตัวประตูหลังนะครับดูน็อตก่อนเลยครับสี่ตัวครับ ไม่มีร่องรอยการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างกันต่อผมแกะกระดูกงูแล้วครับอ่านี่เห็นไหมครับเม็ดสปอต ชัดเจนนะครับแกะมุมนี้แล้วครับมุมนี้ถ้าชนด้านหลังมาเนี่ย ไม่เหลือแน่นอนครับ อ่าเห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับสวยงามประตูหลัง กรอนไม่มีร่องรอยการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับหลังยังสวยอยู่นะครับ มาดูล้อกันต่อนะครับอ่าล้อแม็กด้านหลังเป็นไงบ้างโอ้โห อันนี้ไม่เบียดเลยนะครับแสดงว่าไม่เคยเมาขับไปเบียดใครแน่นอนนะครับแล้วก็ยางนะครับยางที่มาเป็นปีสองพันสิบเจ็ดเช่นเดียวกับล้อหน้านะครับอ่ายางยางข้างหลังเนี่ยดอกยังหนาอยู่นะครับแต่ว่ายางเริ่มแข็งแล้วนะครับก็อาจจะใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็อาจจะขับหกเดือนอะไรนี้ก็สมควรเปลี่ยนนะครับครับทุนล้อนะครับอ่าเป็นกำมะหยี่นะครับไฮโซอยู่นะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าคราบสนิมหรือว่าคราบพวกแบบขี้โคลนอะไรหนักๆเลยนะครับก็ถือว่ารถใช้งานดูแลดีไม่ได้ไปลุยตามป่งตามป่านะครับรถไซส์นี้ส่วนใหญ่ก็ขับในเมืองซะมากกว่านะครับก็เป็นไฟกึ่งๆรมดำเห็นไหมครับ อ่ามันจะดูมันจะดูสีสีดำนิดนึงนะครับแล้วก็มีเส้นโครเมียมนะครับวิ่งตัดนะครับไฟท้ายของเขายังเป็นยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับก็ยังเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้อยู่นะครับแต่ก็ดูก็ถือว่าดูดีแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้สี่จุดนะครับเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ตัวนี้ครับผมบอกหัวฉีดเห็นไหม ดี โฟร์ เอส อันนี้เป็นหัวฉีดใหม่ที่เป็นรถ Minor Change ปี สองพันสิบหก นะครับตัวนี้มีในส่วนของตัวไล่ฝ้าหลังให้นะครับตัวนี้กล้องมองหลังยังไม่มีให้นะครับเพราะว่าเขาให้เซ็นเซอร์มาแทนนะครับโอเคเรามาไล่สภาพกันต่อดีกว่านะครับในส่วนของสภาพนะครับเดี๋ยวขอไล่ไฟท้ายด้านขวาก่อนนะครับอ่าดูครับ โคมนี่ยังสวยงามอยู่นะครับไม่แตกไม่ไม่มีแตกแล้วก็ไม่มีร่องรอยกันไม่ไปแตกรายงานนะครับซิ้วคิ้วโครเมียมนี่สภาพยังดีอยู่นะครับดูครับ ไม่มีตกไม่มีแตกครับใช้ไปนานๆเพื่อนจะรู้ว่าบางทีมันผุดออกมาแตกบ้างนะครับไฟหลังด้าน ซ้ายนะครับโอ้สภาพ สวยงามอยู่นะครับแหมไม่มีร่องรอยการแตกลายงาหรือว่าเหลืองใดทั้งสิ้นนะครับในส่วนของกันชนหลังนะครับกันชนหลังเนี่ยก็สภาพไม่มีรอยสะเก็ดหิน มีนิดหน่อยนะครับจุดตรงนี้นะครับสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับรถคันนี้มีการเก็บสีมาบางจุดนะครับต้องเรียนเพื่อนๆตรงๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการชนหนักใดทั้งสิ้นเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่ดูแลยากที่สุดที่ผมบอกเสมอๆเลยนี่ฝาท้ายนี่เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่ไฟฟ้าทั้งตัวนะครับโอเคดูห้องเก็บสัมภาระนะครับดูครับ ถือว่ากว้างนะครับแล้วก็สูงนะครับก็แล้วก็ความลึกก็ถือว่าใช้ได้นะครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศโทษครับสองใบใหญ่สบายๆนะครับใบเล็กสามใบแบบสบายๆเลยนะครับก็ถือว่าใหญ่โตจุได้พอสมควรเลยนะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อนิดนึงนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับดูหลังซ้ายครับเห็นไหมครับ เม็ดสปอตนี่ชัดเจนนะครับรอยตะขงตะเข็บนี่สวยงามอยู่นะครับเม็ดสปอตด้านบนเห็นไหมครับชัดเจนไม่มีสีเสือแลบเข้าไปนะครับดูด้านขวาต่อนะครับ ดูครับโอ้โหเม็ดสปงสปอตนี่ชัดเจนแน่นอนนะครับนี่เม็ดสปอตด้านหลังถ้าโดนชนมามุมเนี้ยไม่เหลือแล้วครับพวกเนี้ยตะขงตะเข็บเนี่ยไม่เหลือนะครับดูง่ายมากเลยนะครับอันนี้สำหรับด้านหลังนะครับฝากระโปรงนะครับไล่นิดนึงครับดูรูด้านหลังง่ายๆก่อนนะครับกลมๆเห็นไหมครับแล้วก็ตะขงตะเข็บนี่ยังแบบชัดอยู่กดเข้านะครับก็รับรองว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับโครงสร้างนะครับโอเคมาดูส่วนส่วนของสภาพ ของห้องเก็บโดยสารด้านหลังนิดนึงนะครับคันนี้นะครับไมล์แสนกว่าๆนะครับก็มีสภาพตามการใช้งานนะครับก็มีขลุ่ยบ้างเป็นตัวกำมะหยี่นี่ก็ขึ้นขลุ่ยบ้างเล็กน้อยนะครับ อึบ อ่าในส่วนของอุปกรณ์ด้านหลังนะครับรถลองไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับดูง่ายๆก่อนเลยนะครับโฟมนี่อยู่ครบนะครับอ่าพวกในส่วนของประจงประแจอยู่ครบผมเปิดให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับแห้งเลยนะครับในส่วนของสีพื้นยางอะไหล่เดิมแน่นอนไม่มีสีพ่นแลบเข้าไปนะครับซิลลง sealer ชัดเจนนะครับนี่อยู่ครบนะครับอันนี้ด้านซ้ายนะครับดูด้านขวานิดนึงครับแม่แรงอยู่ครบนะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ขอให้ดูครับเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการเจาะติดแก๊สได้ทั้งสิ้นนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับอันนี้ยางอะไหล่นะครับมีให้ครบนะครับดูพื้น ยางอะไหล่ครับสีเดิมๆดู sealer ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับสีเดิมๆนะครับ sealer ถ้าแต่งมาเนี่ยไม่ใช่สีนี้แน่นอน อ่ามาดูล้อหลังด้านขวากันก่อนนะครับล้อหลังด้านขวาสภาพล้อหลังนะครับโอ้โหไม่มีร่องรอยการเบียดเลยนะครับล้อแม็กสิบเก้ายังสวยอยู่ขอบสิบหกนะครับส่วนของยางนะครับสภาพยางก็ดอกยังหนาอยู่แต่ว่าเริ่มแข็งแล้วอย่างที่บอกนะครับส่วนของซุ้มล้อสภาพซุ้มล้อยังสวยงามอยู่เห็นไหมครับ กำมะหยงกำมะหยี่นี่แบบไม่มีร่องรอยการขาดหรือว่าขี้โคลนสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ามาดูด้านหลังนะครับ รถได้ดีป้องๆเลยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ กรประตูหลัง ขวาครับเดิมนะครับเดิม แกะนิดนึงครับนี่ครับเม็ดสปอตชัดเจนเรียงตัวสวยงามนะครับน็อตไม่เคยมีร่องรอยการถอดนะครับประตูหน้าขวานะครับต่อกันเลยครับ ในส่วนของตัวนี้ครับกรอนประตูนะครับไม่มีร่องรอยการถอดสติ๊กเกอร์ครับ ในส่วนของลมยางนะครับชัดเจนแอร์บงแอร์แบ็กชัดเจนไม่มีสีพ่นแลบเข้าไปไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ อ่าดูโครงสร้างต่อครับเร็วๆนิดนึงครับเห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนสวยงามนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งครับ อ่าเม็ดสปอตชัดเจนสวยงามนะครับกรอนประตูประตูหน้าขวาครับน็อตสี่น็อต ทั้งสี่ตัวไม่เคยขยับเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ในส่วนของล้อหน้าขวาก็มีร่องรอยการเบียดมานิดหน่อย นะครับ แล้วก็ยางด้านหน้านี่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวนี้ดูแลให้นะครับแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะครับดูครับแห้งมากสีเดิมๆเลยเห็นไหมสีเงินๆแบบนั้นน่ะ สีเดิมแน่นอนนะครับซุ้มล้อนี่แห้งนะครับไม่มีคราบสนงสนิมใดทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับติดชึ่งเลยนะครับเร่งให้ดูนิดนึงครับ ดูครับเร่งนี่แบบ smooth เลยนะครับเห็นไหมไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี นะครับ สี่ สูบ Double Overhead Camshaft นะครับ สิบหก วาล์วนะครับ ตัวนี้เป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดใหม่ ดี โฟร์ เอส แล้วนะครับ รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ซึ่งหัวฉีดใหม่เนี่ยได้มาจากตัว Toyota จี ที แปดสิบหก นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ พร้อมด้วย Sequential Shift ก็คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ที่ตัวเกียร์ด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องที่เขาตามหากันนะครับ มันดีกว่าตัว Full Model Change ปี สิบห้า นะครับ ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ อัตราเร่งดีกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูความแห้งของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ดูรวมๆครับ โอ้โห สวยงามนะครับ พลาสส่งพลาสติกนี่สวยงามนะครับ คราบน้ำมันน้ำมันไม่มีนะครับ เอามาไล่ดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีคราบพวกน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ตามฝาวาล์วหรือว่าตาม ตามข้อเกียร์ ข้อต่อเกียร์ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูมุมนี้ก่อนก็ได้ครับ ง่ายๆครับ mark โรงงานนี้ก็ยังอยู่นะครับ หลายๆจุดนะครับ ที่เป็น mark โรงงานนะครับ ดูความแห้งของห้องเครื่องครับ แหมน้องโก้ซูมถ่ายรอบๆครับ จะเห็นเลยครับ ไม่มีน้ำมงน้ำมันเยิ้มมาใดทั้งสิ้นนะครับ เสียงเครื่องนี่ก็ถือว่าเงียบดีนะครับ ก็ถือว่าเดินนิ่งดีมากๆเลยนะครับ ดูในส่วนของตัวพวกพลาสติกต่างๆง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีกรอบ ไม่มีแตกใดทั้งสิ้น สีนี่แบบยังแห้งๆเดิมๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีแตก ใช้ไปนานๆมันจะซีดขาวๆนะครับ คันนี้นี่ถือว่าเดิมแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นี่ใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ ฝาหน้านะครับ เดิมแน่นอนครับ เห็นไหมรูกลม เห็นไหมครับ รูกลมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอย การพ่นหรือว่าแกะใดทั้งสิ้นนะครับ นี่รูเหลี่ยมเห็นไหมครับ รูเรอนี่ชัดเจนนะครับ อ่า นี่รูเหลี่ยมอยู่นะครับ ไล่มาด้านข้างนะครับ นี่ฝาหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ อ่า ไปดูด้านซ้ายกันต่อนิดนึงนะครับ น็อตฝาหน้าเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการถอดแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คครับ ไล่โครงสร้างด้านในนะครับ เบ้าโช้คนี่น็อต mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับ เบ้าโช้คเนี่ยสวยงามเห็นไหมครับ หก แอล เห็นไหมครับ นี่พวกในส่วนของตัวเม็ดสปอตต่างๆเนี่ยยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของด้านหน้าต่อครับโหซูมไปด้านในนิดนึงครับชัดซีครับเห็นไหมครับ นี่ชัดซีนะครับเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการแบบ เคาะซ่อมใดทั้งสิ้นนะครับเดิมๆแน่นอนไฟหน้าครับดูครับไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับน็อตตัวนี้นะครับไล่มาด้านบนนี่ปิดเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของกริปล็อกต่างๆนะครับสภาพไม่มีร่องรอยการงัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าเดิมๆนะครับ ไล่มาต่อครับในส่วนของไฟหน้าต่อนี่สติ๊กเกอร์ไฟหน้าเห็นไหมยังอยู่เลยนะครับ ไฟหน้าไม่เคยขันเลยครับดูน็อตตัวนี้ครับ เบ้าโช้คด้านขวาครับสภาพแบบ สวยงามเห็นไหมครับนี่ครับ เม็ดสปงสปอตชัดเจนครับดูด้านล่างนิดนึงตรงนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมชัดซีด้านขวาด้านล่างครับสันเนี่ยครับเส้นนี้ครับเห็นไหมครับไม่แห้งเดิมเม็ดสปงสปอตนี่ชัดเจนนะครับผมเมื่อกี้ร้อนนิดนึงนะครับนี่ เอ บี เอส นี่ mark โรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับไม่มีการถอดใดทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสารของตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี แล้วนะครับก็ในส่วนของดีไซน์นะครับก็ใช้เป็น two-tone นะครับสีดำแต่ด้วยสีเบจนะครับซึ่งจะใช้สีเบจเป็นหลักเลยนะครับก็คือเป็นสีของความหรูหรานะครับอ่าก็จะเหมาะสมกับผู้ใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็เขาใช้ลายไม้เป็นสีน้ำตาลนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความเอ่อเรียกว่าอะไรความหรูหราที่ยังดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับเพราะถ้าเป็นลายไม้แบบสีเดิมๆเลยเนี่ยสีออกแดงมากๆเนี่ยมันทำให้รถคันนี้ดูแบบดูแก่มากๆเลยเนาะถ้าพูดกันตรงๆนะครับอันนี้วัยรุ่นก็ยังพอขับได้นะสำหรับผมนะสีครีมสีอะไรนี่สีเบจที่มาก็ยังดูผสมกลมกลืนนะครับเป็นในทางหรูหรามากกว่านะครับในส่วนของการนั่งนะครับก็ถือว่า นั่งสบายนะ headroom นี่เหลือๆนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านก็จับกระชับดีนะครับวิสัยทัศน์ด้านหน้านี่มองไปไกลได้แน่นอนกระจกบานใหญ่ลาดชันนะครับกระจกมองข้างด้านขวามองชัดเจนนะครับเบาะกระชับดีนะครับโดยรวมผมถือว่านั่งสบายเบาะนิ่มด้วยนะครับตัวนี้โอเคแล้วก็เบาะคู่หน้าที่เขาให้มานะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยสะดวกมาตรฐานที่ให้มากับรถคันนี้ดูสภาพเบาะนิดนึงครับ ดูสภาพเบาะด้านซ้ายครับบอกเลยว่าเบาะอันนี้เหมือนไม่ได้นั่งเลยนะครับสภาพแบบดีมากเลยดูหนังดิเห็นไหมครับเรียนตรงๆครับมีการเปลี่ยนชิ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับฝั่งด้านขวาที่ผมนั่งชิ้นนี้นะครับเพราะว่าเบาะเดิมมันย่นนิดนึงนะครับแต่ก็ยังคงความเดิมเบาะไม่ได้ทรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแบบสี่ก้านนะครับก็มีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับก็ในส่วนของปรับพวกวิทยุต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านขวานะครับก็เป็นการปรับฟังก์ชันส่วนของหน้าจอเอ่อแสดงผลต่างๆของตัวรถยนต์นี้ในสถานะต่างๆนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับอันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับเราเช็คที่ศูนย์โตโยต้าเรียบร้อยนะครับเขารถป้ายแดงมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดตามระยะทางนะครับก็ดูสภาพพวงมาลัยครับก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับอ่ แต่ว่าสภาพพวงมาลัยลายเลยก็ยังอยู่นะครับยังไม่ถึงกับเงานะครับหรือว่ามีถลงถลอกมากมายนะครับก็ถือว่าสภาพพวงมาลัยถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้มีในส่วนของตัว Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รถเป็นปุ่ม Push Start แล้วเป็น Keyless แล้วนะครับรวมถึงไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบเปิดปิดออโต้ด้วยนะครับเลื่อนมาที่ออโต้ตรงนี้นะครับเวลามืดก็จะเปิดเองนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ให้มาก็ถือว่าดีนะครับในส่วนของตัวมาตรวัดนะครับมาตรวัดเป็นแบบวงกลมสองฝั่งนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับก็เป็นในส่วนของจอแสดงสถานะต่างของรถยนต์นะครับด้านซ้ายก่อนนะครับนี่แสดงของรอบนะครับเครื่องยนต์เร่งให้ดูครับเห็นไหมครับไม่มี สะดุดเลยนะครับรถไม่ดีเนี่ยมันจะสะดุดนะครับแล้วก็รอบเดินเบามันจะไม่นิ่งสั่นๆนะครับอันนี้เห็นไหมรอบเดินเบานิ่งเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็เป็นส่วนของเกจความร้อนนะครับอยู่ตรงกลางครับไล่มาด้านขวาก่อนนะครับเป็นส่วนของความเร็วนะครับ หน้าจอลงแสงสีน้ำเงินเนี่ยก็ดูไฮโซดีกลางคืนสวยมากนะครับนี่ครับแล้วก็ด้านด้านล่างนะครับเป็นเกจในส่วนของตัวน้ำมันนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับตรงกลางนะครับเป็นจอนี่ดูไหมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลนะครับอันนี้ไมล์แท้แน่นอนรถมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอตรงกลางก็แสดงสถานะต่างๆนะครับที่ขึ้นได้แต่ว่าคันนี้พอดีไม่ได้ขับนะครับ Cruise Control on off ต่างๆนะครับอันนี้เครื่องหมายตกใจนี้ก็มี message อะไรเตือนหรือเปล่าฟังก์ชันเซตต่างๆได้นะครับนี่เป็น Eco Drive Info พวกนี้สามารถ setting ได้เลยนะครับก็มีจอดิจิตอลส่วนนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะครับก็เป็นตัวยูริเทนขึ้นรูปนะครับก็ได้นะครับที่เขาเดินขึ้นมาครับแต่จริงๆเป็นยูริเทนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ได้จริงๆนะครับแล้วก็อันนี้ส่วนของลายไม้นะครับได้เป็นสีน้ำตาลเข้มผมชอบนะครับทำให้รถมันดูไม่แก่เกินไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวตรงกลางนะครับมีในส่วนของตัววิทยุนะครับตัววิทยุนี่เล่น ซี ดี ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือข้อเสียคือว่าตัวนี้ยังไม่สามารถต่อบลูทูธจากมือถือขึ้นไปได้นะครับแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปรับวิทยุให้ดูนิดนึงนะครับอ่าเก้าสิบ เก้าสิบห้านะครับอ่าดูคลื่นครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าครับผมต่อมานะครับในส่วนของตัวแอร์นะครับแอร์นี่ได้เป็น Dual Zone แล้วนะครับปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับอ่าซ้ายอยากหนาวขวาอยากร้อนอะไรก็ปรับได้หมดนะครับพัดลมพัดลมนี่เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับไล่ฝ้าด้านหน้านะครับเป็นการเปิดพัดลมนะครับอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรถเจ้านายเนาะรถผู้บริหารนะครับก็มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับอ่าผมเปิดปิด คอนโซลกลางเป็นลายไม้นะครับ อันนี้ก็มีช่อง ยู เอส บี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วก็วิทยุนะครับ สามารถต่อตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี power outlet ให้อีก หนึ่ง จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติ ดูสภาพลายไม้ตรงกลางครับ ดูครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกเป็นรุ่นเกียร์ถุงเนาะ ใครที่เล่น Camry อยู่จะรู้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเกียร์ถุงแล้ว คือเป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส แล้วนะครับ เป็น minor แล้วนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวหัวเกียร์ครับ ดูหัวเกียร์ สภาพหัวเกียร์ครับ เห็นไหม หนังตรงนี้มันต้องถลอกสึกๆและใช้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพดีนะครับ มีร่องรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ หัวเกียร์เนี่ยไม่ไม่ได้สึกจนน่าเกลียดเลยนะครับ อันนี้มาเยอะๆเนี่ยรับรองเพื่อนๆจะเห็นนะครับ หัวเกียร์มันจะเยินมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนี้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ เป็นที่เก็บแก้วให้สองช่องนะครับ นี่ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งครับ มี wireless charger ให้นะครับ ดูโทรศัพท์ผมนะครับ เห็นไหมครับ วางตรงนี้ปึ๊ก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูครับ แป๊บนึงจะขึ้นชาร์จ ตึ้ง เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็เป็น wireless charger นะครับ สะดวกนะครับ เพราะว่าอย่างใครใช้ iPhone ก็จะรู้ว่าโทรศัพท์มันอยู่ไม่ถึงวันนะครับ เวลาขึ้นรถก็ชาร์จได้เลย ไม่ต้องเสียบสายต่อนะครับ อันนี้สะดวกมากเลยนะครับ นั่งสบายเวลาขับรถมือเดียวได้นะครับ อันนี้ก็ยืดเก็บเข้าออกได้ครับ สภาพหนังนี่ก็ดูครับ โอ้โห สภาพดีมากนะครับ เจ้าของรักษาดีนะครับ ไม่มีร่องรอยการแบบ เอ่อ เป็นเลอะเทอะนะครับ หรือว่าฉีกขาดนะครับใดทั้งสิ้นลายหนังเนี่ยยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ ลายชัดนะครับ ไม่เงานะครับ เปิดด้านในนิดนึงครับ ช่องเก็บของนี่ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับตัว Camry ตัวนี้นะครับในห้องเก็บของด้านในนี่ใหญ่จริงๆนะครับ แต่ว่าไม่มีช่อง ยู เอส บี ไม่มีช่องอะไรให้แล้วนะครับ ใหญ่ครับ แล้วก็ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือคันนี้มี Airbag ให้ถึง เจ็ด ลูกเลยนะครับ ในส่วนของคนขับด้านหน้าเห็นไหมครับ สอง ลูกนะครับ เสา A นะครับ อีก สอง ลูกเป็น สี่ แล้วนะครับ ที่เบาะคนขับผมนะครับ เป็น ห้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ บริเวณเสา C ด้านหลังนะครับฟังก์ชันต่อมาที่ให้นะครับ เป็นส่วนของกระจกนี่ก็พับออโต้นะครับ เวลาเรากดล็อกนี่ก็พับออโต้เลยนะครับ อันนี้ก็ไฮโซนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวเปิดปิด วี เอส ซี นะครับ on off นะครับ ที อาร์ ซี นะขอโทษทีครับ อ่า on off นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความปลอดภัยให้นะครับ ตัว บี เอส เอ็ม นะครับ Blind Spot Control นะครับ เมื่อกี้นะครับ เวลาที่มีรถวิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราในมุมที่อับสัญญาณนะครับ อับสายตาขอโทษครับ ไฟเตือน บี เอส เอ็ม จะขึ้นที่กระจกแบบเมื่อกี้ที่โชว์นะครับ รถสมัยใหม่นี่ใช้กันเยอะมากฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เตือนครับ บางทีเราขับรถแล้ว ยังแบบว่ามามุมอับจริงๆ มันก็จะเตือนตืดนิดนึงเราก็จะได้หักหลบทันนะครับนะโอเค ต่อมาต่อมาตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของเปิดปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ก็เผื่อว่ามอไซค์มาจอดใกล้ๆมันรำคาญก็ก็ปิดได้นะครับ ตัวนี้ปุ่ม push start แล้วนะครับ ดูสภาพปุ่ม push start ครับ เห็นไหมกดบ่อยๆ แต่ว่าตัวหนังสือนี่ไม่เลอะเลือนเลยนะครับ โครเมียมนี่แบบ สวยงามชัดเจนเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของดีไซน์แผงประตูนะครับดีไซน์แผงประตูก็เป็น two-tone เหมือนในรถนะครับใช้สีดำตัดด้วยสีเบจนะครับอ่าฟังก์ชันที่ให้มาดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือในส่วนของ Memory Package นะครับสำหรับตัวเบาะนะครับนี่ Memory ได้ สอง แบบเลยนะครับเราขับรถสมมุติขับ สอง คนนะครับก็สามารถ mem หนึ่งก็ในกอ mem สองก็ในขอนะครับเบาะจะปรับให้ auto เลยนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆที่ให้มานะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับขึ้นลงสี่บาน auto เลยนะครับนี่ผมบอกเลยว่าอันนี้ฟังก์ชันนี้ก็ให้มาเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับหลายๆรุ่นไม่ให้นะครับรถราคาประมาณล้านสี่แล้วนะครับ สีตัวที่พ่นตัวนี้ครับสีเงินเนี่ยมันก็จะลอกนะครับสีก็จะแบบเลือนๆนะครับแล้วก็ที่พักแขนดูครับ สภาพนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่งั้นมันจะแบบขาดมั่งช้ำมั่งนะครับทรุดมั่งเหลืองมั่งนะครับอันนี้ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับอันนี้ยังเป็นแบบ ธรรมดายังไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับก็เป็นข้อติผมติบ่อยๆนะครับต่อมาผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคาแบบกำมะหยี่นะครับก็ไม่มีเจิมนะครับคันนี้นะครับมีร่องรอยเลอะนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับโดยรวมนี่ไม่เป็นขงไม่เป็นขุยด้วยนะคันนี้นะ อ่าที่บังแดดนี่เป็นแบบ นี่ครับมีไฟให้นะครับอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงกลางนะครับอันนี้ที่ใส่แว่นที่เก็บแว่นตานะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับมีให้สองดวงนะครับ ด้านซ้ายนะครับนี่กระจกนะครับเห็นไหมครับมีไฟนะครับเปิดปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นคู่มือการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับนะที่ให้มาอันนี้ครบแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้ของโตโยต้าเขาไม่มี book service แล้วนะครับแต่นี้ก็เป็นคู่มือต่างๆครบแน่นอนนะครับมาดูความ ป้ายแดงมือเดียวกันดีกว่าครับคันนี้ครับเป็นรถ Toyota Camry เห็นไหมครับปี สองพันสิบหก นะครับอ่าแล้วก็ดูความเป็นมือเดียวครับ นี่ครับเห็นไหมครับรายการบันทึกเจ้าหน้าที่นะครับนี่มีกลมีโอนกรรมสิทธิ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือตอนนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวอยู่เบาะหลังนะครับก็เบาะหลังนี่บอกเลยว่าด้านหลังนี้นั่งสบายมากเลยสำหรับ Camry ผมชมบ่อยๆนะครับก็เบาะนี่องศาดีมากนะครับ legroom เหลือๆเห็นไหมครับ headroom นี่เหลือมากเลยนะครับเหมาะสมกับผู้บริหารแล้วครับแล้วก็มีในส่วนของม่านบังแดดด้านหลังให้นะครับเป็นแบบ manual นะครับแล้วก็มีม่านบังแดดตรงในส่วนของด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ก็นั่งเวลาแดดร้อนนะครับก็ถือว่าปิดได้ชัดเจนนะครับแล้วก็แอร์นี่ให้มีด้านหลังให้นะครับแต่ว่ายังปรับ อัตโนมัติไม่ได้นะครับก็ยังเป็นแบบปิดเปิดอยู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับข้อเด่นของ Camry นะครับอ่าสามารถที่จะพับเบาะจาก ด้านหลังได้เลยครับมีปุ่มกดตรงนี้เห็นไหมครับเวลาที่เจ้านายอยากนั่งข้างหลังแล้วแบบอยากยืดเท้านะครับเนี่ยสามารถที่จะ ยืดเท้าได้แบบสบายๆเลยเนี่ย สภาพนะครับอันนี้ก็ไฟด้านหลังใช้งานได้ปกตินะครับสภาพก็ผ้าหลังคานะครับมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัว เบาะนะครับ เบาะฝั่ง นี้นะครับอ่าก็หนังนี่ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับก็จะเห็นว่าตัวหนังนะครับลายก็เลือนนิดหน่อยนะครับแต่ลายก็ยังเห็นอยู่นะครับยังเห็นอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ใช้งานมันก็ ลายมันจะชัดกว่านะครับอ่าอันนี้ก็มีการนั่งเบาะหลังนะครับแน่นอนรถเจ้านายนะครับ อ่าด้านแต่ว่าเบาะเบาะฝั่งนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับแสดงว่าเจ้านายนั่งฝั่งนี้จริงๆนะครับมีคนขับรถนะครับคันนี้บอกเลยดูง่ายๆครับแล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับนั่งสบายครับดูใหญ่ผมนั่งสบายจริงๆนะ Camry เป็นรถที่ผมชมมานั่งสบายจริงๆด้านหลังนะครับมีที่ วางแก้วให้สองอันแล้วก็สามารถ อันนี้ก็เป็นกล่องเอื้อมไปข้างหลังนะครับอ่าเก็บ ด้านหลังได้นี่ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆน่าใช้งานใช่ไหมครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสีดำหายาก Camry นะครับรุ่นยอดนิยมนะครับแล้วก็สภาพคันนี้นะครับเครื่องยนต์นี่บอกเลยว่าซื้อไปนะครับขับยาวๆไม่ต้องซ่อมแน่นอนนะครับสภาพภายในก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวใหม่ไมล์เขาวิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานแน่นอนและเป็นรถป้ายแดงมือเดียวน่าใช้งานนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ทั้งภาพลักษณ์ได้ทั้งการขับขี่ที่สบายนะครับคันนี้ผมบอกเลยประหยัดถึง เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวนะครับออกห้างนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับหรือมาล้านสี่คันนี้เราขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับลดไปเลยนะครับเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ไม่ถึง เจ็ดแสน นะบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับเพราะว่ารถเก๋งไซส์กลางๆเนี่ยราคาทะลุนี่หมดเลยนะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นี่เท่าเองนะครับแล้วก็คันนี้ถ้าใครซื้อจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับท่านจองออนไลน์เข้ามานะครับไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางอยู่เชียงใหม่เชียงรายสตูลยะลาขอนแก่นสงขลามีเจ้าที่จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับรวมถึงบริการส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหมดกังวลเรื่องระยะทางแน่นอนนะครับสภาพรถเมื่อกี้วิดีโอที่ดูทั้งหมดเนี่ยส่งให้ช่างที่ชำนาญการที่รู้จักกันดูได้เลยนะครับรับรองว่าช่างดูปุ๊บเพื่อนๆสบายใจเหมือนมาดูเองที่นี่แล้วนะครับแล้วคันนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับใครอยากได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ลองสอบถามมาได้นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นี่ถูกสุดในตลาดเลยนะครับนะลองสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รถที่ซื้อที่เราเช่นเคยนะครับหากพบภายหลังซื้อไปแล้วนะครับพบภายหลังว่ารถคันนี้นะครับชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยแล้วใครนะครับมี Toyota Camry สวยๆนะครับอยากขายนะครับติดต่อเราเข้ามานะครับรับรองว่าเราให้ราคาดีแน่นอนนะครับขอรถสวยเดิมไมล์น้อยนะครับอยากดูรถตัวจริงนะครับดูสภาพตัวจริงนะครับมาดูได้ทุกวันนะครับนะถ้าใครที่กรุงเทพก็อยู่ใกล้สาขาแพร่กษาไปดูที่สาขาแพร่กษาได้นะครับหรือจะมาดูที่สำนักงานใหญ่นะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณห้าสิบกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับก็แถวๆบางปะกงอะครับครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามทุกช่องทางของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับ ไม่ว่า YouTube Facebook TikTok ไลน์ แอดเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆหรือว่ารถสวยๆที่เรานำมาเสนอนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ วันนี้ผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ โชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ